สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบพ้อกับ wangkham family นะครับรอบดึกนะครับ รอบดึกมื้อนี้สิมาเฮ็ดปลาส้มครับปลาส้มโต ทำจากปลาตะเพียนครับมาดูครับมาดูวัตถุดิบครับมาดูใกล้ๆครับ ครับวัตถุดิบของผมก็จะมีปลาตะเพียนนะครับทำแล้วนะครับชำแหละแล้วแล้วก็บัง นะครับ ทำ6 ตัวครับเสร็จ6 ตัวนะครับ มีกระเทียมครับกระเทียม เงาบังเลยครับแล้วก็มีเกลือ นะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นยีสต์ได้เร็วขึ้นเป็นส้มปลาส้มก็คือข้าวเหนียวนะครับเนาะข้าวเหนียว บางคนเพิ่นก็ใส่ข้าวเจ้านะครับเนาะผมจะใส่ข้าวเหนียวนะครับเนาะ เงาบังนะพื้น นะครับนี่คือข้าวเหนียวนะครับก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับอันดับแรกผมจะโขลกกระเทียมใส่กับเกลือนะครับเนาะ โขลกกระเทียมใส่กับเกลือก่อน กระเทียมเอาไปเลยนะครับ เกลือ นะครับ ถ้าพี่ตวงเลยครับ นะครับ ปลา6 ตัวนี้มันจะเค็มเกินไปเอาประมาณนี้นะ เพิ่งจะไปบังนั่นไม่ลูกลูกไปอยู่ทางโน้นเดี๋ยวโขลกเกลือนะครับกับกระเทียมก่อน นะครับกระเทียมยังไม่ตาย ครับจะไม่เอาละเอียดมากนะครับ กระเทียม ประมาณนี้แหละครับ กับเกลือแล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเราโขลกเกลือกับอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอามาหมักกับปลานะครับ
สองลูก
กระเทียมกับเกลือ
สองลูกเท่าไหร่ สองลูก
นะครับ
เดี๋ยว2 ทุ่มไปเลย เคลียร์เพลงนี้ก่อน
บ่ไม่พาหรอ
เคลียร์เพลงก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนะครับ
เดี๋ยว
คั้นใส่กับเนื้อปลานะครับคลุกให้เข้ากัน
สองลูกสาว
นะครับ
สองลูกสาว
ผงนัวด้วยนะครับผงนัวด้วย
แล้วก็ยังเคลียร์ยังเคลียร์พื้นที่ยัง
นี่เสียงดัง
โอ้ ซองใหญ่ไป
เคลียร์
โอเคครับ เพื่อให้นัวก็ใส่นิดนึง
ตุ๊ดแอมแอมตุ๊ด
โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวออกมาก่อน
มันสิเข้าเครื่องพอนะพี่
เดี๋ยวเราจะยัดเข้าท้องปลานะครับข้าวเหนียวเนี่ยเราจะยัดเข้าท้องปลา
อันนี้เนาะ
นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วเอาประมาณนั้นพอนะครับ นะต่อไปก็คลุกเคล้าปลานะครับ เอามาจากเนื้อปลา
คือว่าน้ำบอก อันนั้นมันจะนี่น้ำอะไรน้ำล้างถ้วยบอก บอกน้ำอะไรนี่อ้าวที่ก้อนแม่
กระเทียมก็จะเป็นเครื่องเทศไม่ให้มันคาวนะครับ ไม่ให้ปลาคาว
น้ำมันไหลนะใส่
น้ำเพื่อล้างรถ บ่ล้างรถแล้วสุเจ้าทำความอันนั้นล่ะ สุเจ้าทำอาหารนั่นล่ะ น้ำมันตำมาทางนี้
พอได้ยัง
จะใส่ข้าวเหนียวด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยีสต์นะครับ
น้ำของตัวเองหรือเปล่า นั่นสิว่าสิ เออ น้ำตัวเองค่ะ
เอาให้หมดเลยนะครับ
ไหลแล้วตัวพอเรา เอาไปก่อนดีกว่าไหม ไปก่อนครับ
ด้วยกันนะครับ นะครับ ต่อไปก็จะยัดข้าวเหนียวกับกระเทียมบางส่วนในท้องปลานะครับ
ทำให้หมากินแล้วเนี่ย
อันนี้เครื่องนี้มีเบอร์แม่เปล่าเครื่องนี้
นี่ครับ ยัดใส่อย่างนี้เลยนะครับ
แม่มีเบอร์แม่ไหม
ตัวนะครับ ทุกตัว
แม่เอาเบอร์แม่เข้าให้ด้วยนะในนั้นนะ เริ่มการเบอร์แม่
กระเทียมที่อยู่ข้างนอกก็ยัดใส่เข้าไปครับ ให้เต็ม ให้เต็ม ยัดเข้าไปนะครับ นครพนมเนี่ย จะแถวท่าอุเทนนะครับ ก็จะมีปลาส้มอย่างเงี้ยเยอะนะครับ แต่นี้เราทำที่เตางอยนะครับ สกลนครนะครับ ก็บ้านพี่เมืองน้องกัน ติดกัน ก็จะมีวิธีการทำที่คล้ายคลึงกันนะครับ ประมาณ 3-5 วันนะครับ ก็จะทานได้นะครับ ถ้าอากาศมันร้อนๆนะ แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนมันก็จะเพิ่มเวลาเข้าไปอีกนะครับ ในการที่จะเป็นยีสต์เป็นอะไร
เออเข้าไปบ่มีได้บ่มีบ่ได้มากับปิด
ที่ปลามันจะเปรี้ยวเนาะ
บ่ได้ใส่ได้
แม่ทำอะไร
มาแบบนี้ เข้าไปนะ
นะครับ ตัดของปลาที่เราหมักแล้วก็ หมักทุกอย่างนะครับ เครื่องปรุงรสทุกอย่างเสร็จแล้วก็ข้าวเหนียวยัดท้องเรียบร้อยนะครับ
น้ำอะไรคอย
ก่อนที่จะแพ็คนะครับจะแพ็คใส่ถุงนะครับ
อันนี้บอก
นี่คือที่
ได้ไปถุงใช่ไหม
รูปอะไรเนี่ยขนมจิ้มกับน้ำตาล
นี่ครับผมจะแพ็คใส่ถุงแล้วก็รัดยางไว้นะครับ
ขนม คุก
ถุงใสนะครับถุงกันร้อนเนี่ย
เกลือ
ส่งไปสั่ง ส่งของค่อยแน่ส่งอะไรของเลยเนาะ
ถุงละตัวพอนะครับ
ก็จะมาถือดิ
ปนิงรัด ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวได้ไหมเนาะดีนะบอก
นี่ครับถุงละตัวพอนะครับ
ทำขายทำขายวะ
ทำขายตัวละ ขายแพงนะเนี่ยตัวละ4-5 50
มันเพิ่งแต่มาเลยดิเป็นไหมเนี่ย
เราก็ขายตัวละ30 บาท
แม่พูดว่า
ตัวใหญ่100เลยลูกโอเคนะครับ ปลาจากบ่อเราเองนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ ซื้อมานะครับ เราเลี้ยงไว้ คุณพ่อเขาเลี้ยงไว้
เฮ้ย เอามาจากแม่ตาเปล่า ใช่
เดี๋ยวได้ได้
แล้วเค็ม ไม่เค็มเลยพึก ไม่เค็มเลย กินหน่อย
มันอยู่ในเครื่องเลยเหรอ
นี่น้ำตาลกินไหม
อยู่ในเครื่องเหรอ
ไม่เชื่อ
กินจริงๆน้ำตาล
นี่เอามา
ที่เรารู้
แค่เลย
เออกีฬากีวก เออกีวกีฮะวกี
ไม่เห็นเค็มเลย
เออกีฮะกีวกีเออกีฮะกีฮะกี เอาแบบเบ้งเบ้ง
เสียงดังลูกถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิป
ถ้าแน่จริงกินแบบตายดู
กินดู
ไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นถ่ายคลิปอยู่ ไป นี่ครับปลาของเรานะครับ อย่าบังลูกมันเงาใช่ไหมเป็นเงา นี่ครับปลาของเราเสร็จแล้วต่อไปผมก็จะรัดปากถุงนะครับด้วยยาง นะครับรัดปากถุงเสร็จแล้วก็ จะไปเก็บไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 วันนะครับถ้าอากาศร้อนๆหน่อย เราใบเล็กไปนิดนึงนะครับ ไฟตก โอเค ครับตัวแรกเสร็จแล้ว ตัวที่สองนะครับ พอดีถุงเราเล็กไปนิดนึงก็เลย อาจจะตัวงอมั้ง ไม่เป็นไรครับเราทำทานเองที่บ้านไม่เป็นไร
หนูถ่ายแล้วป่ะ
โอเคครับเพื่อนๆปลาส้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปวางไว้ในตู้กับข้าวนะครับรอ 3-5 วันแล้วเรามาชิมกันมันจะเป็นเมนูอร่อยแน่ๆครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับwangkham family ด้วยนะครับขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่รับชมนะครับ ปลาส้มทำมือนะครับทำเองนะครับ สูตรผมเองนี่แหละนะครับง่ายๆนะครับ มันซื้อกับซื้อเขาก็แพงแล้วเรามีปลาไปอยู่ในบ่อแล้วก็ทำเองได้นะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม